คอนี่เท่าไหร่นะคะเนี่ย
20 บาทค่ะไอ้นี่5ไอ้นี่2
20
บาทก็รวม30 บาทแล้วก็เน็ตก็850,000เกือบล้านเบาๆมีอีกเดี๋ยวจะซื้ออีกใส่ให้อีพวกที่ด่าพี่จุกอกแตกตายเลยพวกอิจฉาพี่อะ
เบา
หลังจากที่ล่าสุดอุ๊บวิริยะได้ลงไปเยี่ยมครอบครัวน้องชมพู่ที่บ้านกกอกสิ่งหนึ่งที่เตะตาผู้ชมที่ได้ดูข่าวก็คือการที่คุณอุ๊บใส่สร้อยคอทองคำเส้นใหญ่และยังมีสร้อยข้อมือและแหวนแบบครบเซ็ตจัดเต็มอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นตู้ทองเคลื่อนที่เลยก็ว่าได้แต่ก็ยังมีบางคนที่วิจารณ์หาว่าเป็นทองปลอมเดี๋ยวเราไปฟังจากปากพี่อุ๊บกันนะคะว่าที่มาที่ไปของทองเหล่านี้มาได้อย่างไรและที่หลายคนลือว่ามีมูลค่ากว่า 900,000 บาทนั่นจริงหรือไม่
ๆทองเต็มตัวพี่อุ๊บ แต่
<laughs> โอ้ย
หลายสื่อบอกว่ารวมๆแล้วเนี่ยมันเป็นล้านทีเดียวอ่ะ
โอ้ย ก็มีบางสื่อบอกของปลอมหรือเปล่าเดี๋ยวเอาสร้อยฟาดหน้าเลยอีคนที่พูดแบบนี้ลองมาจับมันมีที่มาที่ไปมีเรื่องมีราวมี story จากอ้ำพัชราภาเออิสริยาเวเทตเนียมลิสุพจน์ทีนสลาวุธเพชรกิจให้มาพี่อุ๊บก็มารวมนะฮะมารวมเป็นเส้นสั่งทำเส้นนี้นะฮะมันก็ใส่มาหลายปีแล้วตอนนี้มันมีโอ้ตอนนั้นก็ประมาณบาทละไม่ถึง 20,000 ตอนนี้มันถึง 30,000 แล้วก็ถือว่าเราใส่แล้วมันเสริมดวงเป็นโง่เฮงของเราตรงนี้พี่เชื่อนะเพราะว่าก็จะมีอาจารย์ที่ทำนายบอกพี่ใส่เพชรใส่อะไรเพชรก็ไม่ซื้ออยู่แล้วแพงขายก็ไม่ได้อะไรทองยังมีค่าใส่แล้วก็เอาเป็นคนที่ชอบเพราะว่ามันเป็นเคล็ดด้วยแล้วก็ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ผ่านมาเคยมีคนดูถูกเราว่าน้ำหน้าอย่างเราอ่ะคงไม่มีทองใส่แน่วันนี้ก็เลยฟาดเต็มๆเลยกับ30 บาทนะก็ถือว่าเป็นการเสริมดวงแล้วพูดตรงๆวันไหนไม่ได้ใส่ไปหรือลืมไว้นะเดินไม่เป็นเลยเดินขาวปิดกันเลยค่ะ
<laughs> มันรู้สึกเหมือนกับตัวเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันก็เป็นความสุขแล้วก็เป็นเคล็ดลับของเราแล้วพี่ว่าก็โอเคเราชอบในสิ่งที่เราชอบเราก็ใส่เราก็ save ตัวเองใส่ในที่แจ้งในที่สว่างเราก็ไม่ไปเดินแถวสวนลุมแถวสวนจตุจักรในยามวิกาลใช่ไหมตีหนึ่งตีสองไปเดินทำไมก็ถูกฆ่าตายสิคะเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยตรงนี้ถ้าเราจะใส่เขาใส่มา30 กว่าปีแล้วมีความสุข
ค่ะ อะไรนะคอนี่เท่าไหร่นะคะเนี่ย
20 บาทค่ะไอ้นี่5ไอ้นี่2
20
บาทก็รวม30 บาทแล้วก็เน็ตก็850,000เกือบล้านเบาๆมีอีกเดี๋ยวจะซื้ออีกใส่ให้อีพวกที่ด่าพี่จุกอกแตกตายเลยพวก
เบา